เมื่อพูดถึงอาหารประเภทติ่มซำโดยเฉพาะขนมจีบ น้ำจิ้มที่ใช้ง่ายๆทั่วไปเลยก็คือซอสจิ๊กโฉ่วที่มีความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูหมัก ร่วมกับเกลือแกง ผงชูรส ด้วยกับการแต่งสีและกลิ่น เวลาจิ้มจึงมีความเปรี้ยวที่โดดเด่น ให้สัมผัสที่ปลายลิ้นอย่างชัดเจน แต่สำหรับซอสวูสเตอร์ตราไก่งวงสูตร 1 ฉลากสีครีม ส่วนประกอบหลักของเรามีน้ำส้มสายชูหมัก ซีอิ๊ว น้ำตาลอ้อย เกลือ พริกแดงแห้ง และเครื่องเทศมากกว่า 10 ชนิด ซึ่งมีครบทุกรสชาติทั้งเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด ในขวดเดียว และด้วยการที่มีเครื่องเทศที่ส่งกลิ่นหอมในตัวซอส เมื่อใช้สูตร 1 เป็นเครื่องจิ้มติ่มซำ รับรองเลยค่ะว่าจะเพิ่มรสชาติที่ล้ำไม่ธรรมดาให้กับติ่มซำมื้อนั้นๆของคุณลูกค้าได้อย่างลงตัว รับประทานติ่มซำครั้งหน้า อย่าลืมนึกถึงซอสวูสเตอร์ตราไก่งวงสูตร 1 ฉลากสีครีมกันนะคะ ลูกค้าต้องมีติดครัวติดบ้านกันไว้เลยค่ะ